Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันอังคารที่ 12 กันยายน 2023 ซีรีส์ ถึงเวลาเริ่มต้นใหม่วันที่ 5 เริ่มเดี๋ยวนี้ ฮักกัยบทที่ 1 ข้อ 9 เจ้าทั้งหลายคาดหวังมาก แต่ดูซิกลับได้น้อย และเมื่อพวกเจ้านำผลมาที่บ้านเราก็เป่ามันไปเสียเพราะเหตุใด พระยาเวห์จอมทัพตรัสว่าก็เพราะนิเวศของเราพังทลายอยู่ ส่วนพวกเจ้าต่างก็ยุ่งอยู่กับเรื่องบ้านของตัวเอง มีเรื่องใดบ้างในชีวิตที่เกิดขึ้นไกลเกินความคาดหวังของเรา มีสิ่งใดบ้างทำให้เรารู้สึกชีวิตไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง ถึงเวลาเริ่มต้นใหม่แล้ว ลองนึกถึงสักเรื่องที่เราเปลี่ยนแปลงได้ในตอนนี้เพื่อถวายเกียรติและเป็นที่พอพระทัยแด่พระเจ้า แทนที่จะแสวงหาความพึงพอใจและความสะดวกสบายให้ตัวเราเอง สุภาษิตบทที่ 10 ข้อ 27 ถึง 32 ความยำเกรงพระยาเวห์นั้นยืดชีวิตให้ยาว แต่ปีเดือนของคนอธรรมจะสั้นเข้า ความหวังของคนชอบธรรมคือความยินดี แต่ความมุ่งหวังของคนอธรรมก็สูญเปล่า ทางของพระยาเวห์เป็นที่กำบังแข็งแกร่งแก่คนซื่อสัตย์ แต่เป็นความหายนะแก่คนประพฤติชั่วคนชอบธรรมจะไม่มีวันสั่นคลอน แต่คนอธรรมจะไม่ได้อยู่ในแผ่นดิน ปากของคนชอบธรรมให้ปัญญา แต่ลิ้นของคนตลบตะแลงจะถูกตัดออก ริมฝีปากของคนชอบธรรมรู้จักสิ่งที่ดีที่ควร แต่ปากของคนอธรรมรู้จักความตลบตะแลง การเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เรื่องง่ายดาย เพราะไม่เช่นนั้นเราก็คงทำสำเร็จไปแล้ว และบ่อยครั้งก้าวย่างที่ง่ายดายก็มักจะเป็นก้าวที่ผิดพลาด เพื่อจะจัดระเบียบวิหารฝ่ายวิญญาณของเรา เราจึงจำเป็นต้องขอให้พระเจ้าเปิดเผยว่ามีเรื่องใดบ้างที่เราต้องหยุดผัดวันประกันพรุ่ง มีเรื่องใดบ้างที่เราต้องลงมือทำเดี๋ยวนี้ แม้ว่านั่นเป็นเรื่องยาก แต่เราต้องเลือกทำในสิ่งที่ยากแต่ถูกต้อง ไม่ใช่สิ่งที่ง่ายได้แต่ผิดพลาด ยอห์นบทที่ 14 ข้อ 15 ถ้าพวกท่านรักเรา ท่านก็จะประพฤติตามบัญญัติของเรา สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ มีเรื่องใดบ้างที่เราต้องเริ่มลงมือทำก่อนที่วันนี้จะหมดไป อะไรคือปัจจัยที่ทำให้เรายังเลือกยืนหยัดในทางชอบธรรมแม้ว่าเส้นทางนั้นจะยากลำบาก ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าที่รัก เราสรรเสริญพระองค์ผู้ทรงครอบครองชีวิตของเราอยู่เราสรรเสริญพระเจ้าแม้ว่าหนทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยขวากหนาม เราขอเลือกที่จะสรรเสริญและขอบคุณพระองค์ต่อไป ขอทรงช่วยเราให้ได้ตระหนักว่ามีสิ่งที่เราต้องทำเดี๋ยวนี้ ขอทรงช่วยเราไม่ให้ผัดวันประกันพรุ่ง แต่เราจะพร้อมและกระตือรือร้นในการทำดีอย่างไม่ท้อใจ เพื่อเราจะเก็บเกี่ยวร่วมกับพระองค์ในวันข้างหน้า เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน